แล้วครับ เออ
<laughs> คนจุดพลุครับ
จะเออเออ เออ
นับถอยหลังแล้วนะ
อ่าขอเชิญเจ้าภาพอ่ะจัด
นี่ถอยจะออกถนนด้วยนะยังไม่จุด
เออ เออเออเออจะจะดึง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 
เชิญนะครับท่านที่อยากจะรำบริเวณด้านหน้าเลยรำได้เลยนะครับ
อ่าโพแตกได้แล้วโพ
อ้าวมาแล้ว
เออเออเออ
สวยงามมาก
งานในวันนี้นะครับยิ่งใหญ่สวยงาม
อ้าวเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ามาร่วมอ่าเสริงพระเวสสันดรด้วยกันครับจะ
ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกขั้นทุกแขนงนะครับวันนี้ที่มาร่วมในงานเทศมหาชาติ
จะ อ้าวคุณแม่สวัยนะครับครอบครัว ชอบมามามาเซิร์งด้วยกันถึงสนุก
เชิญนะครับ งานกินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทในวันนี้
เออเออ เออเออตึงเออเอ
อ่า
อเออ เจตากมาเจตากมาเร็วลูกๆมาลูกเจตึงตึงตึง มาร่วมยินดีกับพระเวสสันดรนะครับ ขอเชิญเลย
และในวันพรุ่งนี้ในช่วงเช้านะครับเราจะมีเทศมหาชาติยิ่งใหญ่
อ่าอมิตดา อมิตดามา
เชิญเลยครับท่านที่อยากจะมารำบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านขอบคุณ โอ้โห ทีมประสานงานแสงสีเสียง ดีเจหนุ่มภูทร เก้าสิบสี่จุดห้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้า แฟนลูกทุ่งคณะกรรมการวัดบ้านจันทร์ และที่ขาดไม่ได้ คลินิกคุณหมอ Pantree สวยงามครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะได้ชมลิเกเงินล้านกัน มากันครบทีมแล้วครับชวนชื่นแฟมิลี่คณะวาสนาดาวรุ่ง วันนี้ได้ยินแต่เสียงพี่ค่อมนะครับเดี๋ยวนะค่อมโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวได้ชมเดี๋ยวได้ชมวันนี้จะเป็นพระเอกนะครับ แล้วก็เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับท่านเจ้าภาพที่ยังอยู่ในงานนี้ถ้าหากว่ายังไม่ได้มอบนะครับก็ขอเรียนเชิญส่งมอบได้เลยครับ แม่ชุดนี้สวยงามมาก อยากจะร่วมมาฟ้อนรำกับนางรำของเราวันนี้ก็เชิญได้เลยนะครับการแสดงของเรายังไม่จบยังมีต่ออีก
พ่อสมบูรณ์เรียนเชิญพ่อสมบูรณ์มา พ่อสมบูรณ์ออกมาลำเซิร์งด้วยกันพ่อสมบูรณ์เอาท่านสสตองก็มา
ท่านนายกไปไหนแล้วฮะท่านนายก
อดีตสสตองอาเรียนเชิญเรียนเชิญมามามาลำด้วยกันเสด็จแม่มาด้วยมาทหารแดงเอาออกมาออกมาออกมาโชว์แล้วโชว์ชุดก่อนออกมาได้แล้ว
ท่านนายก อ่าท่านนายกลำอยู่ตรงนี้ ท่านนายกสลักจิตนะฮะ
แต่จะจบแล้วจะจบแล้วออกมาจะจบแล้วจะจบแล้ว
ท่านอดีตสสพิสิทธิ์พิทยาพรด้วย
ถึงเออ
แอ
อ๋อท่านให้เกียรติมาแบบลับๆ
ขอบคุณทีมงานถ่ายทำนะครับวันนี้บริษัทให้คุณจำกัดกรุงเทพมหานครเดินทางกันมาสามวันสามคืนเพื่อเตรียมถ่ายทอดในวันนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะฮะผมคุณเนเหมชาติผู้ดำเนินรายการวันนี้ก็ได้ถ่ายทอดไปทุกพื้นที่แหละครับ และที่ขาดไม่ได้ประสานงานโดยดีเจหนุ่มภูทร เก้าสิบสี่จุดห้า ชุดสวยๆจากร้านนางรำวันนี้มาเต็มชุดใหญ่เลยครับ สนใจเสื้อผ้าสวยๆนะครับติดต่อได้ที่ร้านนางรำด่านขุนทด ติดต่อคุณหนิงก็ได้คุณหนิงฮะ